ตำหอยนาจะเป็นการกินอึ่งครั้งแรกนะ
อืม
นี่อันนี้เป็นย่างมันปูนะเสิร์ฟมาเป็นเตานี้
มาเป็นเตาแบบนี้เลย โอ้โห
ซอยจุเขาจะเสิร์ฟมาเป็นถาดแบบนี้เลยนะอันนี้ต้มยำพุงไข่ปลา
โอ้ คือสั่งมาแบบ <laughs> เยอะมากๆนะครับ นี่มีมดแดงล้นทะลักแบบนี้เลยนะครับ
เรามาตามหาอาหารอีสานในพัทยา นี่เจอแล้วเนี่ยจะตายแบบลูกทุ่งนี่ชื่อร้านแลลูกทุ่งค่ะทุกคนนี่คนเยอะมากค่ะทุกคนวันนี้อยู่ที่พัทยานะซอยชัยพฤกษ์ค่ะทุกคนมากินอาหารอีสานพื้นบ้าน
นี่ฮะชื่อร้านแลนด์ลูกทุ่งนะครับนะฮะเราเลี้ยวซอยชัยพฤกษ์เข้ามาประมาณ100 เมตรนะฮะอยู่ซ้ายมือนะครับผม
นี่ทุกคนบรรยากาศภายในร้านบอกเลยว่าวันนี้คนเยอะมากอันนี้ก็จะเป็น station ส้มตำค่ะนะทุกคน
เผ็ดมากเผ็ดน้อยสั่งได้นะคะจัดจ้านมากนะคะ
อ๋อของผมอะไรนะ ป๊า ด
นะคะ
นัวนัว ปลาร้า
ค่ะ
เป็นถังแบบนี้เลย
ปรุงเองกับมือเลยนะคะ
<laughs> อุ้ยใช้เป็นมะนาวสดด้วย แล้วอันนี้เป็นหอยนา
หอยนานะคะตัวใหญ่ๆฉ่ำๆเลยค่ะ
ได้เยอะมาก ตำหอยนานะทุกคนอุ้ยเป็นแซ่บมากเลยอ่ะดูที่ผมพาทุกคนมากินอาหารอีสานพื้นบ้านค่ะ
โอ้โหอาหารอีสานจริงๆนะครับแบบนี้เลย
นี่ ใช่แบบบ้านๆเลย
นี่
อันนี้ผักหวานใส่ไข่มดแดงนะทุกคน
โอ้ไข่มดแดงแบบล้นทะลัก
ใช่
สั่งมาแบบ <laughs> เยอะมากๆนะครับนี่มีซอยจุด้วยนะนี่โหต้มยำไข่ปลาแบบนี้เลยนะครับ
นี่มีต้มอึ่งไข่แบบนี้เลยเอ้ย
โอ้ย โอ้อึ่งเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยดูไข่อึ่งเนี่ยฮะนี่
นี่ เห็นบอเห็นไข่อึ่งไหมทุกคน พาพี่โซ่มากินต้มอึ่งครั้งแรกจ้า ทุกคน อันนี้จะเป็นการกินอึ่งครั้งแรกนะคะ
โอ
บีน้องออก้มา ดูอุ้ยไข่เต็มท้องเลย พี่โซ่ลองไหม
โอ้พี่ยอม
ฉันจะลอง
<laughs>
ดูไข่เต็มท้องเลยอ่ะ
โอ้ยตัวใหญ่เกิน
เอาเลยลูก <laughs> ซูมลองหน่อยไหม
ไข่เยอะมาก
เชียร์นะเชียร์
<laughs>
<laughs> ก็บอกว่าเชียร์กินอึ่ง
นี่แม่รสชาติ
อร่อยเหรอคะ
อร่อยนะนี่คนนี้ก็คนลุ้นเนี่ย
ใช่ กินอยู่ป่ะ
โอกิน
กินป่ะ
<laughs>
วิมันอร่อยกินครั้งแรกเลยได้อยู่นะ อร่อย นี่อันนี้
อันนี้คืออะไรหนู
ลาบปลาตะเพียนของแท้เด้อ
เสิร์ฟมาเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ทั้งเซตแบบนี้เลยผักก็คือยกมาให้ทั้งสวน
<laughs> จัดมาแบบสวยๆนะ
ใช่180 บาทเองทุกคน
180 บาทเองนะครับนี่
ใช่ค่ะนี่อันนี้ก้อยไข่มดแดงเด้อนี่เด้อ
ก้อยไข่มดแดงนะครับโอ้มด่แดงเยอะแบบนี้นะ
ใช บอกเลยว่าที่เด็ดเลย อร่อย เปาะ
นี่แล้วก็ใครอยากกินส้มตำก็อันนี้คืออะไรตำอะไรเนี่ย
ตำหอยนา
ตำหอยนานะครับผมโอ้โห
ใช่
เขาให้แบบหอยเยอะมากเลยนะ หอย โอ้โหเนี่ยหอยมาแบบจุกๆแบบนี้เลย
ใช่
ดูดิ
บอกเลยว่า
อันนี้ก็กินหอยนาเนี่ยสั่งมาเพียบเลย
ปลาร้าเขานัวมากเลยที่นี่นี่อันนี้แกงไข่ผำนะทุกคนบอกเลยว่าโปรตีนสูงมาก
นี่นะครับโอ้โห
อยากให้ทุกคนมาลองนะหากินยากมาก
เป็นอาหารอีสานแท้ๆเลยนะ
ใช่นี่อันนี้เป็นแกงเห็ดเผาะนะทุกคน นี่
แกงเห็ดเผาะนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
เปาะๆแบบนี้เลย
มันเป็นหน้าของมันนะ
ใช่ค่ะนี่อันนี้เป็นเสือร้องไห้นะทุกคนบอกเลยว่ามาพร้อมกับอันนี้เลยน้ำจิ้มแจ่วที่เด็ดเลยจะเป็นนี่เลยตัวอ่อนจักจั่นทอดนะคะแบบว่า
โอ้เป็นจักจั่นทอดแบบตัวอ่อนๆแบบนี้นะครับ
ใช่ ใช่เลยนี่
<laughs>
กรุบๆมันๆ
นี่ คนนี้มองนะครับไม่กล้ากินนะครับ <laughs> นี่นะครับมาเป็นตัวแบบนี้เลยเนาะ
<laughs> อร่อยมันจะแบบ มันๆ ในท้องมันอ่ะมันจะเหมือนมีแบบมีไข่มีมันอยู่ที่เป็นต้มยำพุงปลา
โอ้โหปลาเขาแบบล้นทะลักเลยนะครับไข่ปลา
พุงไข่ปลา พุงไข่ปลา
เป็นพุงใช่ไหม
ใช่พุงแล้วก็มีไข่โอ้โหดูดิ
พุงไข่ปลานะครับผมโอ้โห โอ้ดูดิ
ไข่แน่นๆท่อนให้มาแบบนี้เลย แซ่บอีหลี อร่อยไม่ต้องลองซอยจุเขาจะเสิร์ฟมาเป็นถาดแบบนี้เลยนะทุกคน
โอ้โหเนื้อดูเนื้อเขาแบบว่าแดงๆสดๆแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ มีตับมีผ้าคีริ้ว
ใช่โอ้โหเสิร์ฟมาเป็นถาดใหญ่ๆแบบนี้เล่ยสายเยอะมาก
ใช แล้วเสิร์ฟมาพร้อมโซดานะถ้าเกิดว่าใครแบบว่ากลัวมันคาวใช่ไหมแล้วก็ว่าจุ่มโซดาก่อนใช่
อ๋ออุ้ยดีนะ
เป็นสูตรของทางร้านใช่ค่ะสำหรับคนที่อยากลอง อันนี้ก็จะเป็นแบบน้ำจิ้มข้าวคั่วโอ้
โอ้โห ข้าวคั่วด้วย
ผมมากแล้วก็ดีอ่ะ
โอ้โหเนื้อเขาแบบสีเขาดีมากเลยนะเนื้อดีอ่ะ โอ้ยฟังเสียงฟังเสียง
เสือ นี่อันนี้เป็นย่างมันปูนะคะทุกคน
โอ้โหเขาจะเสิร์ฟมาเป็นเตาแบบนี้เลยย่างกันที่โต๊ะแบบนี้เลยนะครับ
เสิร์ฟมาเป็นเตาใช่ ใช่ค่ะที่ทำของทางร้านเขาคือแบบว่าเขาจะเอามันปูนะทุกคนมาเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะ แล้วก็เอามาใส่ในกระดองเล็กๆแบบนี้ทุกคนบอกเลยว่าหอมมากแล้วย่าง
นี่นะฮะ ของเขาบอกว่าเป็นมันปูสดๆนะที่เขามาทำนะ
ใช่
นี่
นี่
โอ้โหเขาเดี๋ยวจ้ำแบบนี้เลย
ใช่ค่ะทีเด็ดเลย แซ่บแห้งอร่อย มันปูย่างใครมาต้องมาลอง นี่อันนี้ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดง
ใช
โอ้ไข่มดแดงเขาแบบว่าดูดิน่ากินมากเลยอ่ะ
่ กรุบๆ
อืม
แซ่บปะ
อร่อยนะ
มาพร้อมผัก เซตผักเลยทุกคน นี่ให้พี่โซ่ลองกินลาบปลาตะเพียนครั้งแรกข้าวเหนียว
โหเสิร์ฟมาแบบว่าโอ้มีข้าวเหนียวโอ้โหปลาตะเพียนนะครับ
ใช่คน
มา
เป็นยังไง
กินข้าวเหนียว
แซ่บปะ
อร่อยนะ
อร่อยเนาะ
อร่อย
ไม่คาวนะทุกคนนี่เขาทำดีมาก นี่จะเป็นหมกพุงไข่ปลานะทุกคนดู
โอ้โหมาแบบห่อใบตองแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่าทานมากเลยอ่ะนี่อะไรลูก
มาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้กินไก่ทอด
ไก่ทอดเหรอ
<laughs>
ร้านอีสานไง
มาที่สามไม่กินไก่ทอด
เลยต้องพูดอีสาน
มาก
นี่ ไข่มดแดงแบบว่า
ผักหวานใช่ไปค่ะ
จุกๆเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
ใส่บักหวานแล้วแบบเยอะมากเลยทุกคน
ใช่
นี่อันนี้เป็นเสือร้องไห้นะทุกคน โอ้โห
อร่อยครับ
นี่อันนี้เป็นแกงเห็ดเผาะ
แกงเห็ดเผาะ
แบบ
อืม
กรุบๆเนาะ
อืม อืม
น้ำจิ้มชอบคั่วนะทุกคน ไปค่ะ
อืม
ผม
บรรยากาศภายในร้านตอนนี้ 6:30 นะครับผมโอ้โหเวียนมาก
อยากมานะมาได้นะที่ร้านแลนด์ลูกทุ่งนะทุกคน
นี่ครับชื่อร้านแลนด์ลูกทุ่งนะ อยู่ซอยชัยพฤกษ์นะ มาจากสุขุมวิทเลี้ยวมาประมาณ100 เมตร
อร่อยไหม
อยู่ซ้ายมือนะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับบ๊ายบาย